สวัสดีค่ะ กล้องก็บ่แจ้งกล้องก็ลายลาย บ่มีเงินซื้ออั่นโทรศัพท์ใหม่เบิ่งกล้องมันคือเป็นอั่น แมงหิ่งห้อยยึมยับยึมยับอยู่แท้กล้องคือเป็นจั่งซั้น เออคือเป็นจั่งซั้น กล้องคือเป็นแมงแมงอั่นหิ่งห้อยยึมยับยึมยับอยู่จั่งซั้น เฮ็ดมื้อละ ยี่สิบสามสิบเที่ย
ใช่บอกนี่นะทำ
สอง สาม สี่ ให้เฮ็ดมื้อละ ยี่สิบกว่าเที่ย แต่ว่าเฮ็ดแต่ละเที่ยนี่ดึงเข้ามาเที่ยละยี่สิบสามสิบเที่ยลางเที่ยขี้คร้านเฮ็ดสิบเที่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ย ปวดหลาย ทรมานมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มื้อนี้ฝนตกหมดมื้อหมดเว็นเด้อค่ะเด้อ บ่รู้ว่าบ้านอื่นตกบ่ ทางพี้ตกหมดมื้อหมดเว็นหนาวนอน นอนอยู่กับเตียง อยู่นอกบ้านกับแม่ แม่ก็อยู่ในมุ้ง แม่ก็อยู่ในมุ้ง เจ้าของก็อยู่ใน อยู่เทิงเตียง เตียงไผเตียงมันกับแม่ กล้องก็หลายหลาย ปรับกล้องใหม่จักบาทก่อนเด้อ